สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขคนสบายดียามแรงๆตะเว้นตกและใกล้จะมืดแล้วพี่น้องเริ่มมืดค่ะมืดค่ะแล้ว พามิวกี้มาทอนเอาผักบัว ผักบัวกำลังงามแม่เพื่อใช้ปลูกแต่ผัดอันกำลังปลูกผักหอมเปรย์ผักหอมป้อมเนาะ สิได้ทอนออกเบิดแล้วพี่น้องเพราะว่า จะเห็นบ่อนจอดรถอยู่นี่ จังได้ก็สิได้อันนี้อยู่แล้วเลยสิมาทอนวันนี้ แต่ยังบ่ได้ก้นเบิดดอกเนาะวันนี้สิก้นเฉพาะแต่สิใส่แกง แกงเขียดพี่น้องไปใส่แกงเขียดเขียดทรายเนาะ มิวกี้กับบ่อยู่ นี่สบายดีจ้าปะลุงก่อน สบายดีจ้าก่อนสบายดีจ้าก่อน อืมบ่อยู่บ่อยู่พี่น้องเอ้ย บ่อยู่คำไหนเด้เดี๋ยวมาแม่เบิ่งมาค่ะแม่ ลกเอาเลยปะ พี่น้อง นี่ผักหอมป้อมก็กำลังเกิดเสียดายแล้วจักหน่อย นี่ มักแตงเจ้ามันยังกัดมันบ่ยังเลยเกิดขึ้นมาก็มีแมงกัดจนเบิดเลย หอมป้อมก็กำลังงามเนาะเอาขี้ฝุ่นใส่พี่น้องเลย เสียดายแล้วนี่จักหน่อยก็พอใส่ปุ่นใส่เจียวพริกก็ได้นี่ ใส่หั่นใส่นี่ เอ้ยได้กลนเบิดเลยผักหอมเปรย์ก็กำลังลงมือปลูก บัวบัวมันปลูกใส่นี่ กำลังปลูกบะเฮงที่ได้ทอนนั่นนี่ อันนี้เบี้ยกกดอกไม้นี่นี่ กำลังเกิดมันถึงน้ำเม็ดแห้งมันคู่แล้วก็นี่ ว่าสิคายแต่เก่าเป็นกอใหญ่อยู่วันนี้เขากลนกินเพิ่นมันก็ป่งใหม่อีก เบิ่งแน่พี่น้องใบกระโดนนี่นี่งามงาม แต่เก่ามันเป็นกกใหญ่แล้วตัดถิ่ม ตัดถิ่มนี่เลยกกมันนี่ นี่ผักขี้เหล็กใหญ่ มีประโยชน์ได้ ผู้กกนะกะ แต่ผักขี้เหล็กนี่เขาบ่ได้เอาไปแกงกินได้เนาะแต่ว่ามีประโยชน์เป็นบาดเป็นแผลผุพองอย่างกระตำใส่พี่น้อง นี่ บ่มีแนวกินกับ ผักกระโดนอยู่ใกล้ๆพี่น้องเอ้ย ก้นรถพี่น้องเอ้ย ถ้าปกติถ้าบ่คิดว่าเฮาสิก้นอยู่แล้วก็บ่ก้นดอกเนาะ ปลูกบ่ได้เฮิงเลยนี่เขาเดียวนึงมันยาวเลย คนลายเติบหัวเขาใส่แกงอ่อมเนาะใส่แกงเขียดพี่น้องแล้วใส่ป่นใส่แจ่วน้อยหนึ่งก็พอ สองสามสี่ห้า เอาอีกต้นหนึ่งเจ็ดต้นก็พอพี่น้อง ทำนี่ก็พอแล้วเนาะ น่าจะพออยู่ หลายเติบ บัวพวกบัวแดงบัวแดงหน่อยบ้านเฮาพี่น้อง อย่าโคกบักพริก โคกบักพริกเขาเบื่อลูกมันเอาบ่วงมาตักได้ผู้ อย่าเฮ็ด ไม่ใช่ได้พี่น้องเอ้ยแต่ละมือฮะ วุ่นวายที่สุดนี่ เวลาเห็ดอยู่ครัวกินแล้ว ไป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 นี้ไปเบิ่งการ์ตูนไปเบิ่งการ์ตูนไปเบิ่งการ์ตูนมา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 นี่นี่นี่แกงเขียดนี่นี่นี่เอาผักบัวมาใส่นี่เลยนี่ วุ่นวายจริงๆนั่นผู้นางก็มาอีกเลยเช็ดบัดนี้ไปบักพริกไป โอ้ย มึงสิแสบดอก นอนที่นาง เจอแม่หายใช่แล้วปวนวุ่นวายแต่ละมือนะกินข้าวแรงข้าวเพลนกินข้าวเช้า เวลาบอกกินข้าวกับป่วน
เห็นยังเห็นยังอะ
ผู้นากับพ่อผู้นาพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยากอยู่ได้ยังให้ลิ่นกับบ่ลิ่นบ่อนกว้างๆนี่ มีแต่อยากลิ่นพูนมักพริกปลาแดกเกลือปักนัว น้ำพุ่นอยากไปลิ่นน้ำอยู่ชานยันโต๊ะเฮือนโต๊ะชาน จักว่าอยากนอนกับปะจักนี่ ค่ำแล้วมันมืดเนาะพี่น้องไฟมันบ่ค่อยหุ่งปานใด มิวกี้ ป้ากบฮะ ตอนเข้าไปใหม่ๆข้างหนึ่งต้นช่องโตแม่นบ่พร้อมกัน ยาวๆมีต้นใหญ่ๆบัดไปเอาหัวจิไข่อีกข้างหนึ่งต้นลงอีกโอ้โตกบหลายอีหลีน้องๆนะ
โทรศัพท์เอง
อยากเบิ่งโทรศัพท์บ่นะกะ
นั่นลุกลุก ลุก
เฮ้ยมีแต่คนมึนๆ
มาพี่มาพี่พี่
มึนๆแอบเก่งๆทางนั้นเห็นบ่พี่น้องหันหลังให้ปรับรถ ฮะ อยากลิ้นยังไม่ให้ลิ้นกะกากข้าวเช้านี่คือกันนี่ โตการเลยนี่ อืมเห็นบ่พูดแล้วก็ได้
กาบกาบนี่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 มาพี่ไว้พี่ไว้
ขนาดแบบว่ามีผู้เบิ่งได้แบบว่ามีคนเห็ดกินแล้วก็
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ กาบกาบกาบพี่เด้อ
มีคนเบิ่งก็ยังซ้ำนี่
พี่พี่ กาบกาบพี่
คำอยู่แต่กับซากับลูกนี่แล้วพี่น้องบ่ได้กินยังดอก
กาบกาบกาบ
ห่านหอบน้ำละเช้านี่กะ อาบน้ำไปแล้วรอบหนึ่งเดียวพอดีจังอาบซาหัวให้อีก มีแต่เสียงเอกอากอากแต่ผู้กระเจ้าลูกชองลูกชามยังชะม้อยอยู่ มันบ่ได้ดื้อไปมึนแล้วมันก็สิบ่ค่อยเอกอากปานใดเด้ ถ้ามันดื้อมันมึนลิ้นแนวแบบเฮาบ่ให้ลิ้นแล้วก็เสียงอึกกระทึกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยก็บ่ติเนาะ เด็กน้อยแต่ละคนก็บ่คือกันลูกแต่ละเฮือนก็บ่คือกันหั้นนะ คำอยู่แต่แถวนี้ก็เพราะว่าได้แถวนี้เถื่อห้าสันหาแนวให้ลิ่นก็พูนไปพูน เถื่อก็ไปซานไปหาจกน้ำจกในดินน้ำดินในแล้วก็สิตก ขนาดแบบว่ามีคนเห็ดกินมีคนเอาเด็กน้อยก็ยังพอแห้งเลย สถานอีกห้างค่ะ เดือนสิบสองเพลงบ่ กูก็จะมาแต่ไห้แต่หน้าแล้วคำ มืดเลยได้พี่น้องอันนี้ค่ะ มืดแล้วยามนี่มันมืดไว้บ่คือยามดำนา จักปั่นข้าวปั่นคิวหรือยังอันนั้นก็น่าจะยังบ่ได้ปั่นดอก เบิดมือเบิดเวน ป้าเพิ่นว่าไปหาช่วยยกกระสอบข้าวเขาสิมาปั่นข้าวยังบ่ได้ปั่นอยู่ป่านนี้พี่น้องเขาดิพอมิวกี้ก็มาไปตั้งแต่เช้าๆพู้น บางเถื่อเห็นน่ะจังว่าคำอยู่แต่ชุมเฮาเองบ่มีผู้เบิ่งลูกนี่แหละบ่ได้กินหยัง งานมีผู้เบิ่งก็ยังป่วนวุ่นวายเฮ็ดกินก็ บ่คักบ่ได้เนาะเล็กน้อยกวนนะ ไผมากี้ไผมา จะได้ปั่นหรือยัง เข้าก็ได้อ้าวโทรศัพท์ก็ได้ ชาวปัดนะมึงยังก็ปัดไปเลยชาวพอชัย อาบน้ำแล้วแพลว มึงถือกับญาติคลองก็ก็ถึกอยู่มีคลองสะทรายได้ผลสะได้เขาเก็บไว้มันก็บ่สำเร็จดอกผลสะเลยเลยเนาะ ก็เลยซีหกเนี่ยพี่น้องเอ้ยประมาณนี้เสื้อผ้าเพิ่นมาไว้
นี่คนนี้
ดอกแค
ต้องหมักค่อยได้นี่
บ้านเฮาเอิ้นดอกแคฟอยบ่
แค่ข้าว
มันบ่ได้บ่ได้คือกันได้มันบ่ได้คือกันได้กับดอกแคอยู่กรุงเทพเนาะดอกแคนาบ่เราก็จะเอิ้นน่ะนะ
เออดอกแค่หน้านะของที่พอลงเราส่งมาดอกแค่หน้า
ดอกแคนา ดอกแคนาอะนะแถวบ้านเฮาบ่มีเนาะ
ดอกยังเรากั้นยังยาว บ่มี
อันนี้มันเกิดเองตามป่า
บ่มีติคือว่าเห็นในปั๊มปตทมึงได้หัวมึง
เอ้าอันนั้นยังว่ามันบ่มีแถวบ้านนอกเฮามีแต่เจ้ามาปลูกตามปั๊มปตทเลยแล้วก็อันนั้นเด้ห้านขายปุ๋ยเด้ ตอนไปซื้อปุ๋ยวังก่อนสิรับนาหารถเห็นหล่นข้าวอยู่โอ้ยจะเก็บเอาเด้ว่ะเขาเจ้าบ่เก็บเอาไปกินมาข่อยว่าโอ้ยเสียดายเด้จะเก็บเอาไปลวกกินเด้
มันคมๆเลยนะ
ดอกแคนากันยาวๆดอกขาวๆเด้ อันนี้ดอกแคฟอยดอกแคป่าบ้านเฮาเอิ้นคมๆคือกันพี่น้อง
แล้ว เบิ่งเด้อ
คล้ายๆดอกอันเรียบไม้ดอกเรียบไม้
เบิ่งเด้อ
เออเออฮ้อนฮ้อน
เบิ่งเด้อ
คล้ายๆดอกอันนั้นแหละพี่น้อง
ข้างขึ้นข้างขึ้นนี่นี่
เอามาแต่บ้าน
แกงเขียด
พ่อน้องพลอยใส่ผู้ใดนี่
แกงเขียดแล้วไปฮะ
แกงเขียดต่อ อันนี้นะค่ะมีกบมีเขียดเนาะมุกใส่
ยากเอา
มุกใส่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย มุกแล้วก็หยัดเขาดอกนี่แล้วก็เป็นหนึ่ง คักขนาด สำหรับคนหมักคมเนาะมันบ่ได้คมแห้งพอพิลึกได้นี่เนาะ มันคมสำไรสำหนึ่ง
มันมีเจียวกบเนาะ
เจียวกบกินกับคัก
เจียวกบเจียวเขียด
กบเขียดป่นกินกับพี่น้องกินกับป่น
พักอันนั้นก็มี พักอัน
เสียดายบ่มีแนวป่นกิน
ดอกแค่อัน พักคลินิกก็งามงาม
นี่ อาปา บ่มีแนวป่นก็เอาปลาดุกในบ่อเลือกตัวใหญ่มาป่นจังทองแคมตู นี่
เนาะ
เออตัวมันใหญ่เติมหาป่นสักบาทหนึ่งเนาะบ่มีแนวป่นเด้
เป็นเจ้าเนาะ
เออ นี่พี่น้องอันนั้นสิแกงเขียด เขียดทรายก็มาจากบ้านพ่อพ่อทรายคือเก่าหั่นละ
มันแกงค่ะจังโต
นี่สิใส่แกงเขียดของเราเออ ผักบัวเลยค่อยไปก้นมาเลยพี่น้องเอ้ย
ให้มันห้อนก่อน
มันกำลัง
มันไว
งามเนาะบ่เลยได้ก้นเบิด
คนไม่เห็นคน
ผู้แลบัดเออบัดมือก็เจ้าสิมาเห็ดผู้แลพี่น้องจัง ก้นเอามาเห็ดส้มคั่นส้มกินซื้อผักกะหล่ำมาใส่นี่เขียน เขียดซ้ายหรือว่า
กำลังงามที่หาหมูปลูกอีกแล้วเนี่ยก็เอาเบิดออกไปจากหัวมัน
น่าจะยั้งอยู่ดอก เขียดซ้ายหรือหรือว่าเขียดตะแอกที่ย้ำเฮาดำนา
ท่านไปปลูกอยู่นาผัด
มันห้องแอกแอกแอก
มันได้กี่เดือนมันขี้ข้านไปเอาแล้วมันไกล
มันไก่ปลูกอยู่เพื่อนไว้น้ำยังขักเนาะ แลกใส่ป่นใส่เจียวก็สบายค่ะ
พื้นที่เพื่อนมัน
เขียดที่มันห้องแอดแอดแอดยามเฮาโลกาดำนาเลยพี่น้อง ก็ไปหาขวัดอันน้ำขี้ทรายบ่
มันไปคุยเอานะ
เออไปคุยเอาบ้าน
เขากำลังดูกำลัง
บ้านเฮาก็บ่มีเนาะมีบ่หลายบ้านเฮา เออพี่น้องเอ้ยพาเบิ่งตอนเพิ่นแกงเนาะ
เดี๋ยว
มิวกี้อยากไปจกอันนั้นแล้วมิวกี้ฮะอยากไปจกโคกเขาเบื่อนี่แหละบ่ให้ค่อยให้ก็ถึกอยู่
เขาเบื่อ
มันก็ตามอารมณ์เนาะพี่น้องบางทีก็อารมณ์ดีถ้าลูกแบบบ่นี่ <laughs> ลูกกวนไรกะอารมณ์โมโหได้ไฟกะอดบ่ได้หรอก
มีหลายอารมณ์มือหนึ่ง
เออมีหลายอารมณ์เลี้ยงลูกนะ
จะได้พวกนี้เขาอีตู่เขาอีตู่อยู่หน้ามันบุเกะ
โก้ยไอ้ตู่เข้ามามื้อน่ะก็ใส่นั่นเลยเด้เมื่อคืนมันก็เลยเบิดเลยพี่น้องเห็ดกินแล้วเมื่อคืน ไอ้ตู่อีนากับบ่ทันได้อันนั้นสำนักมันกำลังดอกอ่อนเสียเข้ามาอันนี้กันเนาะ ขับมาหว่านอยู่เฮือนก็ได้ บางรายเป็นดอกหมากอ่อนยังบ่ทันแก่ซ้ำ พี่น้อง คังขี่มันออกเลยพี่น้องจังบ่แย่
เราไปหาแต่วันเนี่ยคุณ
อืม คำหามาโลดเลยแกงรถบ่ได้พี่น้อง
เนี่ย
มันแยะกินบ่ได้ อืมทางนั้นก็อึกทึกอยู่
ให้กับลูกละ ให้กับลูกละ
มือหนึ่งร้อยอารมณ์ร้อยเรื่องราวกับเด็กๆ
ลอง ใส่สุ่มข้าม
ต้องมีมะขามมาให้อีกเนาะ
แม่นเราก็หูจักเลยหาความยาก
เออ อ่ะ
ใส่ชูรสก่อน บ่วงซ้อน สองซ้อนเกือบสองซ้อน
บัดนี้ก็คำเขียนน้อยธรรมดาผู้แลยามฮ้อนๆผู้แลบัดนี้วิทย์ยามหนาวผู้แล
เขียนน้อยเขียนจะหน้าแกงใส่ดอกแคกับแซ่บ
ก็จะไปหาเยือง อืม
เรือ
ใส่หัวสิไข่พี่น้องโอ้เสียดายพระอีตู่เนาะ
จะได้ได้ยังวะ
พระอีตู่มันก็หอมเลยพี่น้อง
ปลาเด็กปลาซิวลงไปก่อน
ให้หม้อพด จังใส่ผักลงไปใหม่อีกเนาะ
แตก
นี่ดอกแคโอ้ยังปั้นบ่เบิดเนาะนี่
พอทันปั้นเบิดเลย
กินกับป่นกับแจ่วพี่น้อง
แซ่บไหม คมๆหน่อยๆ
ดอกอันมาก มักลิ้นฟ้าหาสิคมกว่าเนาะ
แม่น
อืมมันคมสำดอกนะพี่น้องเอ้ย คมน้อยอืม อืม หมักกินไม่จะผู้ชายแล้วบ่หมักคม ยกเว้นพ่อคอย
บ่มี
โอเค พี่น้องเอ้ยก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะสิไปกินให้เบิ่งคลิปนี้ก็ได้ ฝากน้ำเด็กๆเล็กน้อยแหละพี่น้องเอ้ยพอพรคลิปหน้าเนาะก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้ พวกเราทุกคนเด้อไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องขับมือตื่นตาแล้ว